นะ มื้อนี้กลับมาทางโนนนารายณ์ครับมาเบิ่ง
โอ้ยมันก็ยังหลายเด้อ
พ่อเรา ใส่หลุม
บ่ทันปล่อยออก
อืมเป็นจังได วิถีชีวิตอีสานบ้านผมครับ มาเบิ่ง ดักหลุมดักไส้ เป็นจะได้หมานบ่
ถือบ่มื้อนี้
เบิ่งเบิ่ง ถือกบ่เห็นดินอยู่นั่น
ดิ่นอยู่มันก็สิถือน้อยถือหลาย
โอ้ คือตัวนั้นนะ ปลาคอสองโต้ปลาเข็งสองโต้ พอได้อยู่นั่น อืม อ่าเทออกเทออกบัดนี้ อ่า พอได้กินของเราอยู่เดี๋ยวนี้ ใส่ไว้จักหม่องแล้วนี่ ผุนผุนเทลงมา
เกี่ยวทางใดโล ตัวนี้มันหลุดตัวนี่ มันออกทางนี้เองมันหลุด
ได้อยู่ครับคุณนะ ปลาดินอยู่โอเคครับผม ได้อยู่ได้อยู่ โอเคเนาะ
อืม
ได้แล้วได้แล้ว